รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาบอกว่าการทำขนมให้เก่งเนี่ยต้องขยันฝึกฝนใช่ไหมคะเชฟจะดี
เบาๆค่ะน้องแพรไข่ที่จะใช้วันนี้แตกหมดแล้วค่ะ
ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแพรเนี่ยนวดนวดนวดก็ดูเป็นเด็กขยันขึ้นมาไหมคะ
อืม คนใครคนแพรที่งงสับสนไปหมดแล้วค่ะแต่ก็จริงๆเหมือนที่น้องแพรบอกนะคะถ้าคนเราเนี่ยค่ะตั้งใจทำอะค่ะแล้วก็ฝึกฝนเนี่ยค่ะอาศัยที่ประสบการณ์ค่ะยังไงก็เก่งแน่นอนค่ะ
แหมเนี่ยค่ะแพรถึงมายืมนวดแล้วก็ขอสมัครเป็นเชฟพี่จะดีไงคะ
ได้เลยค่ะถ้าน้องแพรนะคะมาทำกับพี่จาดีบ่อยๆรับรองว่าต้องเก่งขึ้นแล้วก็ทำขนมอร่อยขึ้นแน่นอนค่ะ
ว้า วขอบคุณค่ะแต่ว่าการทำขนมให้อร่อยเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรก่อนเหรอคะ
อืม อย่างแรกเลยค่ะก็ต้องเริ่มจากเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะเรามาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนไหมคะ
อืม ลืมเลยค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับน้องแพรคนเดิมกับเชฟพี่จดีค่ะในรายการ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
DIY Club คลับของคนรักงานสร้างสรรค์นะคะ ค่ะสำหรับใครที่ชอบทำขนมนะคะ
อืม
แต่ว่าเบื่อการทำขนมแบบเดิมๆเนี่ยมาชมรายการของเราได้นะคะ จะได้ไอเดียทำขนมสุดกิ๊บเก๋เด็ดๆโดนๆไปอีกมากมายเลยค่ะ
อืม ค่ะ
และสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูที่เอาใจสายช็อกโกแลตค่ะ ก็คือเมนู
เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนั่นเองค่ะตัวเมนูนี้ค่ะตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะดัดแปลงมาจากของฝรั่งค่ะเนื้อเค้กเขาจะนุ่มถูกปากคนไทยแล้วก็ตัวหน้านะคะธรรมดาถ้าเป็นของฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นหน้ากานาชค่ะของคนไทยเนี่ยเราจะมาใส่ผงวุ้นเพิ่มค่ะจะถูกปากถูกจริตแล้วก็คนไทยชอบมากเลยค่ะ
แค่ฟังก็น่าทานมากๆแล้วค่ะงั้นไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เรามาเริ่มที่ส่วนผสมของตัวเนื้อเค้กก่อนใช่ไหมคะพี่จาดีมีอะไรบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะ ส่วนผสมเนื้อเค้กค่ะอย่างแรกเลยเราจะมีกลิ่นวานิลาค่ะจะใช้แบบผงก็ได้แบบน้ำก็ได้ค่ะมีสองแบบค่ะแล้วก็ถัดมามีน้ำเปล่าค่ะ
อืมค่ะ
มีนมข้นจืดค่ะนมข้นจืดอันนี้ถ้าหาไม่ได้จริงๆใช้เป็นนมจืดได้แต่ว่ารสชาติเขาจะไม่กลมกล่อมเท่าค่ะ
อืม อืมจะไม่เข้มข้นเท่าใช่ไหม่คะโอเคค่ะ
แล้วก็มีใช ค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลทรายค่ะ แป้งเค้ก มีไข่แดงค่ะ ผงฟู แล้วก็ cream of tartar ค่ะ มีผงโกโก้ แล้วก็มีเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ส่วนน้ำมันรำข้าวอันนี้ค่ะ เราสามารถใช้เป็นน้ำมันข้าวโพดแทนได้ค่ะ หรือว่าเป็นน้ำมันคาโนล่าแทน แต่ว่าน้ำมันเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยแนะนำเป็นน้ำมันพืชที่เป็นน้ำมันปาล์ม
อืม
หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่ค่อยหอมค่ะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
เรามาเริ่มทำที่เนื้อเค้กกันค่ะ เนื้อเค้กเนี่ยเราจะใส่เป็นไข่แดงลงไปก่อนในส่วนแรกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงได้หมดเลยค่ะ
เหมือนทำเอง
คราวนี้ค่ะเราจะคนส่วนผสมของน้ำตาลทรายกับไข่แดงค่ะ ให้เข้ากันนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
ใช้เป็นตะกร้อมือค่ะ แค่นี้พอเลยค่ะ พอให้แตกๆเข้านิดหน่อยเลย
โอ้
คราวนี้ค่ะ เราจะใส่เป็นส่วนผสมของเหลว
อืม
ของเหลวก็จะมีเป็นน้ำมันค่ะได้เลยน้องแพรเลยค่ะ
ค่ะ
น้ำมันพืชได้หมดเลยแล้วก็ของเหลวที่เรายังมีอยู่ก็คือเป็นน้ำเปล่าค่ะ
อืม
ใส่ลงไปได้เลย ทั้งหมดเลย ส่วนนี้จะทำง่ายมาก เหมือนแบบเท
อืม
ของลงไปแล้วก็เป็นนมข้นจืดค่ะ
ค่ะ
ลงไปเลย
เททีเดียวเลยนะคะ
ใช่ ทีเดียวลงไปเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ คราวนี้เราจะมีของเหลวกับไข่แดงเข้ามาแล้ว เราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็บางคนเห็นว่าเมื่อกี้ใส่น้ำตาลลงไป อ้าว ทำไมใส่น้ำตาลทราย เห็นบอกว่าส่วนของเหลว
ค่ะ
น้ำตาลทรายในขนมเนี่ยค่ะ จะเรียกว่าเป็นของเหลว เพราะว่าพอเข้าไปเนี่ยเขาจะกลายเป็นเหลวหายไปหมด
ละลายหายไปหมด
ใช่ แต่พวกแป้งเนี่ยจะไม่เป็นของเหลวไง เพราะมันละลายหายไปหมดไม่ได้
ค่ะ
พี่จะดีขอใส่เกลือ
อ๋อค่ะ
ปึ๊บ ทำให้รสชาติเขากลมกล่อมขึ้นค่ะ ธรรมดาเนี่ยขนมบางชนิดเราไม่จำเป็นต้องใส่เกลือได้
อืมค่ะ
เพราะว่าเราใช้เป็นเนยเค็ม
อ๋อค่ะ
เขาจะมีความเค็มที่เนยอยู่แล้ว แต่ในสูตรนี้เราจะไม่มีเนยเค็มอยู่ในเนื้อเค้กอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดเค็มนิดนึงด้วยการใส่เกลือลงไป
ค่ะ
คราวนี้ค่ะเราจะใส่เป็นของแห้ง ของแห้งเนี่ยก่อนที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยค่ะ เราจะต้องร่อนเขาก่อน ถ้าเราไม่ร่อนเนี่ยค่ะ จะเห็นในเนี่ยเขามีเป็นแบบเม็ดๆเห็นไหมคะ ยังเป็นเกล็ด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 อยู่
นี่ค่ะ
ถ้าใส่ลงไป อันนี้คือปัญหาที่แบบบางคนรีบใจร้อนใส่ลงไปเลย ทำไมเค้กแข็งไม่ฟู แล้วก็เค้กมีไตๆ อันนี้แหละเป็นวิธีการแก้ปัญหาค่ะ เราร่อนลงไปให้เนื้อเค้กเบา
อืม
แล้วพอหมดอันนี้จะรบกวนน้องแพรอีกอย่างหนึ่งผงโกโก้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ใส่ลงมาเลย โอเคแล้วก็หมดได้เลยค่ะ
เทเลยนะคะ
คราวนี้เนี่ยเราจะใส่ผงฟูกัน อันนี้ไม่ต้องช้อนตักได้ อันนี้เทได้เลย
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่จะดีใส่ผงฟู
ค่ะ
อันนี้ค่ะจะเป็นผงฟูทำให้ตัวเค้กตัวนี้ค่ะ ขึ้นฟูขึ้น ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็มีอีกตัวนึงค่ะ เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่ลงไปเลย คราวนี้ค่ะเราจะคนส่วนผสมอันนี้ให้เข้ากันค่ะแต่ว่าตอนคนเนี่ยเราจะไม่คนแรงๆทีเดียวเพราะว่าเค้กจะฟุ้งมากตอนนี้เป็นผงโกโก้ลงไปจะคนเป็นเบาๆก่อนแล้วพอเริ่มเข้ากันเนี่ยค่ะเราจะคนแรงขึ้น
อืม
เราจะหมุนในทิศทางเดียวกันค่ะ ถ้าวนขวาก็จะวนขวาตลอดหรือถ้าใครถนัดวนซ้ายก็จะวนซ้ายตลอดค่ะ
อืม อันนี้ได้หรือยังคะหรือว่าต้องละเอียดกว่านี้
ขออีกนิดนึงค่ะตอนนี้จะยังเห็นเป็นแบบเกล็ดๆอยู่ยังเห็นเป็นเกล็ดๆของแป้งอยู่นิดนึงเราจะแบบเหวี่ยงแรงขึ้นหน่อยนิดนึงได้
อ๋อนี่ค่ะยังเป็นเกล็ดๆนะคะ อืมค่ะ
ปึ๊บแล้วพอได้เราจะพักส่วนนี้ไว้ค่ะแล้วก็เค้กของช็อกโกแลตสูตรนี้ค่ะเขาจะขึ้นฟูด้วยเมอแรงเดี๋ยวเราจะไปตีเมอแรงเพื่อมาผสมกันค่ะ
ว้าว
โอเคได้แล้วล่ะให้ดูเนื้อ
โอ้
เข้ากันแล้วเนียนโดยที่ไม่มีเป็นเม็ดแป้งแล้วค่ะ
ค่ะมาในส่วนของเมอแรงไข่ขาวนะคะ
ค่ะ
เชฟพี่จะดีคะคือหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเมอแรงไข่ขาวเนี่ยทำไปทำไมแล้วก็เอาไปใช้อะไรกับตัวส่วนเค้กคะ
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่ค่ะหลายคนบอกว่าใส่เมอแรงลงไปก็งงไงเหมือนแบบที่อบเป็นก้อนๆที่เราทานกันเนาะที่จริงอะค่ะเขาคือส่วนผสมเหมือนกันเลยเรียกว่าเมอแรงเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นคือเอาไปอบแต่อันเนี้ยคือไม่อบเนาะใส่ลงไปในส่วนของเค้กค่ะใส่เพื่อให้เค้กเขาฟูเขานุ่มขึ้นเหมือนกันอัดอากาศไข่ขาวก่อนที่เราจะทำเค้กในส่วนต่อไปวิธีการก็คือตัวไข่แดงเมื่อกี้เราใส่ในส่วนแรกเนาะอันนี้เป็นไข่ขาวลงไปเลย
ค่ะ อ๋อ อื ม ค่ะ
ฟืบ
อืม
แต่ว่าตัวไข่ขาวเนี่ยค่ะต้องแยกดีๆนะคะบางคนแยกแล้วไข่แดงแตกลงมาด้วยแล้วก็แบบไม่เป็นไรนิดหน่อยแต่ที่จริงไข่แดงแตกลงมาปุ๊บจะทำให้ไข่ขาวไม่ขึ้นฟูเลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้เลย
พี่จาดีเคยแล้วใช่ไม่ได้เลยนะไข่เขาจะไม่ขึ้นฟูค่ะและในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะเป็นน้ำตาลทราย
ค่ะ
โอเคใส่ลงไปประมาณ 1 ใน
ขออนุญาตใส่นะคะ
3 ค่ะ
1 ใน 3
ใช่ใช่เราจะไม่ใส่ทีเดียวทั้งหมดไม่งั้นเราจะตีขึ้นฟูยากค่ะ ประมาณได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
แล้วก็มีเป็น cream of tartar ค่ะ cream of tartar เนี่ยจะเป็นกรดค่ะทำให้ตัวไข่เนี่ยเขาคงรูปแล้วก็โครงสร้างเขาแข็งแรงขึ้นค่ะ
อืม
คราวนี้ค่ะเราจะตีด้วยเครื่องค่ะ คราวนี้เราจะเน้นเป็นเครื่องไม่ค่อยใช้ตะกร้อมือเพราะว่าถ้าใครที่หัดทำใหม่ๆตะกร้อมือจะไม่ไหวค่ะ เพราะว่า
ต้องใช้เวลานาน
ใช่เวลานานค่ะเราจะอ่อนแรงก่อน เปิดเป็น speed เบาแล้วก็เป็น speed แรงสุดได้เลยจนเขาเป็นฟองโฟมนิดหน่อยแล้วก็ค่อยขั้นตอนต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
อืม
นี่ นิดเดียวเลยพอเริ่มเป็นแบบฟองโฟมนิดหน่อยค่ะคราวนี้เราจะใส่น้ำตาลค่ะประมาณครึ่งหนึ่งของที่เหลือค่ะ
ครึ่งหนึ่งของที่เหลือนะคะ
ใช่ค่ะค่อยๆใส่น้ำตาลเขาจะละลายเข้ากันได้ง่ายค่ะคราวนี้เราจะเปิดเป็น
อืมค่ะ
speed แรงสุดค่ะ
อ้า
นี่
โอเค
เฮ้ยขึ้นฟูแล้วใช่ใช่เห็นไหมเขาจะฟูเร็วมากคราวนี้ค่ะเราจะใส่เป็นน้ำตาล
แล้ว อันนี้ปิดไหมคะ
เป็น speed เบอร์ 1ก็ได้ค่ะ
อืม
โอเคแล้วก็น้ำตาลที่เหลือค่ะใส่ลงไปทั้งหมดได้เลยปึ๊บปั่นต่อได้นะไม่เป็นไร ปึ๊บโอเค แล้วคราวนี้เราจะตีให้ขึ้นฟูเลยค่ะจนเป็นแบบยอดตั้งยอดเลย
อันนี้ อ๋อค่ะ
ใช่สักประมาณครึ่งนาทีค่ะ โอเค
โอ้ เนื้อเริ่มตั้งยอดแล้วนะคะ
อันนี้ให้ดูก่อนให้ดูก่อนฟืบถ้าใครที่แบบเป็นคนที่หัดทำใหม่อะค่ะอาจจะงงว่าจะดีบอกว่าเอาจนตั้งยอด
ค่ะ
ตั้งยอดคือยังไงอันนี้ค่ะคือเป็นยังเหลวๆอยู่
ยังไหลลงมาค่ะ
นี่ไง ใช่เขายังไหลเขายังแบบไม่หยุดเลยอันนี้ยังไหลอยู่เราจะตีจนเขาหยุดไหลค่ะแล้วก็เขาสามารถตั้งเป็นยอดได้เนี่ยเขายังไหลอยู่แบบนี้เลยเราจะให้เขาหยุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูตั้งยอดหน้าตาเป็นยังไงกันค่ะไปต่อนะ
อืม ค่ะ
อันนี้ประมาณ1 นาทีก็ได้แล้วค่ะ มาเรามาเช็คกัน
ตั้งยอดหรือยังนะ
ปึ๊บ ปึ๊บนี่จะให้ดูว่าตอนนี้เขาหยุดแล้วแล้วก็ตั้งยอดอันนี้ค่ะจะเป็นยังยอดอ่อนอยู่เขาจะแบบหงิกลงมาอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นยอดอ่อนขนาดนี้ยังไม่พอขอไปต่อนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ปึ๊บไป
ว้าว
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนื้อจะแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราใช้มือตีจะไม่ไหวเนาะขนาดเครื่องนี้แบบ
คงต้องใช้เวลานานมากค่ะในการตีแล้วก็ต้องแรงมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ พี่จะดีว่าได้ละเช็คเช็ค
เช็ค
ปึ๊บ
อ่า
นี่ไงเหมือนที่บอกค่ะ
แหลมเลยค่ะ
ใช่เขาจะเป็นยอดที่คงตัวเพิ่มขึ้นมาหน่อยค่ะโครงสร้างเนื้อเค้กเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากขึ้นค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเอา2ส่วนผสมค่ะไปผสมกันฟืบ มาดูอันนี้กันที่เราทำเอาไว้ตอนแรกนะเป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
กับที่เมอแรงที่เราตีเมื่อกี้ค่ะเราจะนำ2ส่วนผสมผสมกันแต่บอก2ส่วนผสมผสมกันถ้าแบบคนที่แบบยังเพิ่งหัดทำแรกๆเดี๋ยวจะงงเนาะเราจะมีวิธีด้วยนะว่าจะผสมกันแบบไหนเราจะใช้เป็นเมอแรงค่ะใส่ลงไปเนื้อเค้กทุกครั้งเลยนะห้ามเอาเนื้อเค้กตักไปในส่วนของเมอแรงนะคะไม่งั้นเนี่ยค่ะตอนคนเขาจะเข้ากันได้ยากแล้วเนื้อเค้กเขาจะยุบค่ะเรา
อ๋อ อ๋อ ถ้าทำแบบนี้มันจะเข้ากันง่ายกว่า
ใช่เราจะใช้เป็นเมอแรงเนี่ยค่ะตักประมาณสัก1 ใน 3
ค่ะ
ใส่ลงมาในเนื้อเค้กนี่ไงเนื้อเขาจะเบาเขาจะลอยอยู่ข้างบนื
อ ม
ฟืบแล้วก็พับทบคนค่ะประมาณ1 ใน 3 ปึ๊บ แล้วก็คนตอนคนเนี้ยค่ะจะดีจะใช้เป็นไม้พายและเมื่อกี้ตอนเราตีเราใช้เป็นตะกร้อ
ใช้ตะกร้อค่ะ
ถ้าเราใช้ตะกร้อตีตีตีไปเรื่อยๆค่ะตัวเมอแรงที่เราอัดไข่ขาวฟองอากาศไว้เนี่ยเขาจะยุบโครงสร้างเขาจะเสียโครงสร้างเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นโฟลว์เบาๆเราห้ามเป็นแบบคนตับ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 แรงๆนะเราใช้ให้คนพับทบเบาๆพอเริ่มเข้ากันปุ๊บเราก็จะตักส่วนที่2เข้ามา
ค่ะ อื
อย่างเงี้ย
ม
เนี่ยเป็นเทคนิคค่ะว่าแบบเอ๊ะบางคนส่วนผสมเหมือนกันเด๊ะเลยไข่ขาวก็เท่ากันทุกอย่างเท่ากันหมดเลยแต่ทำไมทำเค้กออกมาถึง
ไม่เหมือนกัน
หน้าตารสชาติไม่เหมือนใช่ อยู่ที่เทคนิคนี้เลยน้องแพรอยากลองไหมคะ
ลองสิคะ
อันนี้ครั้งที่ 2 สู้ๆนะคะ
อันนี้ต้องคนเบาๆเหมือน
พับทบใช่เบาๆเหมือนกันเลยใช้พับทบเอา พอเริ่มเข้ากันปุ๊บน้องแพรค่ะทั้งหมดได้เลยค่ะโกยลงได้เลยค่ะนี่ก็คนให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วเนื้อเค้กเสร็จแล้วนะเนี่ย ไม่ยากเนาะแป๊บเดียว
ว้าวส่วนเนื้อเค้กเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แค่เอาเข้าอบนะคะ ได้เลยนี่ไงเราจะพับทบให้เข้ากัน
ไวมาก
คนจนเข้ากันเนียนแล้วคราวนี้เราจะเอาพิมพ์ค่ะน้องแพรค่ะพี่ฝากหยิบพิมพ์ขนมให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช้พิมพ์แบบจะดีก็ได้นะคะเป็นพิมพ์ฟอยล์ค่ะสี่เหลี่ยมแต่ว่าถ้าไม่มีค่ะก็แล้วแต่เลยอยากใช้พิมพ์กลมพิมพ์หัวใจได้หมดเลยค่ะตามที่ชอบเลยค่ะแล้วก็เราจะตักขนมเค้กในส่วนนี้เราจะต้องรีบหน่อยไม่งั้นตัวเค้กเนี่ยค่ะที่เราอัดฟองอากาศไว้เนี่ยเค้กเขาจะยุบลงยุบลงค่ะเพราะฉะนั้นเราจะรีบตักใช่แล้วก็ใส่ลงไป
อืมค่ะ อืม ต้องรีบเลยนะคะ
อย่างละสกู๊ปก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเค้กตัวนี้เขาจะขึ้นฟูขึ้นแล้วก็
ก็คือ โอ้
ฟึบอันต่อไปเลย
ปริมาณเท่านี้คือได้ประมาณ
ใช่
18 ถาดเลยนะคะ
18ได้ประมาณ 18ชิ้นค่ะ
อืม
ทานกันอร่อยสุดๆไปเลย
ถ้าทำที่บ้านคือแบบมีกินทุกวันเลย
อยากลองไหมคะน
อยากี่ค่ะ
ประมาณอันละ1สกู๊ปค่ะ
ต้องบีบใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ตักไปก่อนแล้วค่อยบีบค่ะ
ตักไปก่อน
แล้วก็ปัดๆไม่ให้หยดอะค่ะ
ได้ไหมคะ
แล้วก็ไปต่อได้เลย
เหมือนมันจะหยด
ปึ๊บ แล้วก็บีบกึ๊บนั่นแหละ
อ่า
โอเค ไปต่อไปต่อ
มีความ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครั้งแรกครั้งแรกเท่านี้เก่งแล้ว
ทุลักทุเลนิดหน่อยค่ะ
โอเคแบบนี้ค่ะหมดเลย อันสุดท้าย
รู้สึกว่า อันที่ดู
ถ่ายได้
แย่สุดก็คือถาดของแพรนี่แหละค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวแต่งหน้าก็สวยโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะได้18ชิ้นค่ะตอนนี้วอร์มเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบค่ะที่อุณหภูมิ175องศาค่ะแล้วก็เป็นไฟบนไฟล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะอันนี้คือเป็นอุณหภูมิธรรมดาได้เลยเอาเข้าเตาอบค่ะอยู่ที่ประมาณ
<laughs> ถาดแรกเลย โอเค ค่ะ
20-25 นาทีแล้วแต่ว่าใครทำเป็นแบบชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ค่ะเดี๋ยวกลับออกมาดูตอนที่ขนมสุกกันค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะไปค่ะ
ไปเลยมา 20-25 นาที ปึ๊บ ได้ระหว่างนี้เดี๋ยวไปทำตัวหน้านิ่มที่แต่งข้างบนกัน
ได้ค่ะ มาในส่วนของการทำหน้านิ่มนะคะส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมหน้านิ่มค่ะจะมีน้ำเปล่าค่ะแล้วก็มีผงโกโก้ค่ะ มีผงวุ้น มีนมจืดค่ะ น้ำตาลทราย
ค่ะ นี่ค่ะ
มีแป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนู้นจะมีเนยเค็มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีนมข้นจืดค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันอย่างแรกค่ะของการทำหน้านิ่มเราจะต้องหมักวุ้นเอาไว้ก่อนหลายคนเราจะไม่ได้หมักวุ้นเอาไว้ค่ะพอตอนทานเนี่ยหน้านิ่มเอ๊ะทำไมมันมีกึบกึบกึบเป็นละเอียดยิบยิบอะค่ะก็คือเป็นวุ้นที่ยังไม่ค่อยละลายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ อ๋อ อ๋อ
วิธีแบบ เคล็ดลับเทคนิคค่ะเราจะใส่เป็นน้ำเปล่าค่ะ
ค่ะ
ลงไปทั้งหมดเลย
เทน้ำเปล่าก่อนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวผงวุ้นค่ะ
ค่ะ
เทลงไปฟึบ
อื ม
นะแล้วเราจะคนนิดหน่อยค่ะ ฟึบ
อันนี้คือคนนิดหน่อยพอให้ละลายไม่ต้องแบบ
พอให้ละลายพอให้ไม่เป็นก้อนค่ะเนี่ยนิดหน่อยจริงๆนิดเดียวเลยหายไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นิดเดียวเลยค่ะแล้วคราวนี้เราจะหมักเอาไว้แต่ว่าขั้นตอนการหมักเนี่ยเราจะใส่ส่วนผสมอื่นลงไปด้วยคือผงโกโก้ค่ะลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะใส่ลงไปได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ใส่เป็น นมข้นจืดค่ะลงไปทั้งหมดเลย
ค่ะ
ฟืบง่ายมากส่วนนี้เราจะใส่ทุกอย่างเข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะคนแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ ฟืบค่ะนี่ คราวนี้ค่ะจะคนให้ส่วนผสมพอเข้ากัน เนี่ยคน
เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ
ใช่นิดเดียวเลยเนี่ยเข้าแล้วเท่านี้เลยอะค่ะเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ 15 นาที
อืม พักส่วนนี้ไว้เพื่อรอขนมอบเสร็จ
ใช่แล้วก็ให้ตัวผงวุ้นเนี่ยค่ะเขาเซตตัวด้วยก่อนที่เราจะทำค่ะระหว่างรอที่ตัวเจ้าผงวุ้นให้เขาไปนอนเล่นพักตัวค่ะคราวนี้ค่ะจะเป็นส่วนของแป้งข้าวโพดแล้วก็นมจืดเราจะเอา2ตัวนี้ค่ะ
โอเค อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเทรวมกันแล้วก็คนๆๆๆส่วนนี้จะทำให้ตัวหน้านิ่มอะค่ะเขาเป็นแบบนุ่มๆคนให้สองส่วนนี้เขาเข้ากันค่ะ
อันนี้ต้องคนทางเดียวนะคะ
แล้วก็จะพักไว้ ได้ค่ะดีเลยค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ คราวนี้ส่วนถัดมานี้จะเป็น เนยเค็มค่ะที่อุณหภูมิห้องเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะทำมาค่ะที่ไปผสมทำให้เขาผสมง่ายขึ้นเราจะแบบ
อืมค่ะ
คนเขาให้เขาแบบสลายตัวให้เขากลายเป็นครีมตอนที่ทำจะได้คนง่ายขึ้นโอเคแล้วก็ไปพักไว้เหมือนกันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอเค้กอบสุกค่ะแล้วเราค่อยมาทำตัวหน้านิ่มกัน
อ๋อ ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ขนมสุกเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพี่จะดีไปยกมาให้ดู
อืม
นี่ระวังนะคะความร้อนเขาจะพุ่งออกมา
ค่ะ
ปึ๊บร้อนนะคะระวังโดนถาดนะ
ค่ะ
นี่ให้ดู
โอ
สุกเรียบร้อย้แล้วที่ทำมาค่ะเราจะไม่ทำให้ล้นขึ้นมาบนหน้าฟูๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทตัวหน้านิ่มลงไปค่ะอันนี้เราจะพักเอาไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำในส่วนหน้านิ่มกัน
ค่ะ โอเค
มาคราวนี้ค่ะตัวหน้านิ่มอะค่ะที่เราพักวุ้นเอาไว้15 นาทีอะค่ะนี่ตัววุ้นน่ะเขาจะอิ่มน้ำและเขาจะเซตได้ที่แล้วเราก็จะวางบนเตาเลยแล้วก็ตั้งไฟใช้เป็นไฟกลางค่ะ
ค่ะ
ปึ๊บแล้วก็ค่อยๆคนเขาเรื่อยๆจนเดือดค่ะต้องคนนะถ้าไม่คนเขาจะไหม้ตรงก้น
อืม
คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเป็นทิศทางเดียวกันพอเดือดเราค่อยทำขั้นตอนต่อไปกัน
นะคะ
นี่ไงเดือดแล้วเดือดแล้วเราเห็นเขาเดือดแล้ว
อ๋อก็คือเวลาเขาเดือดนะจะมีปุดปุดขึ้นมานิดๆหน่อยๆค่ะ
ปุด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  ใช่ใช่นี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 ่เห็นปุดปุดไหมคราวนี้ค่ะเราจะปิดไฟเลยนะ
อ๋อคือไม่ต้องรอแบบเยอะๆหรืออะไร
ใช่ไม่ต้องปุดเยอะ โอเคปิดไฟแล้วนะปึ๊บคราวนี้ค่ะจะเทแป้งคนๆแล้วก็เทลงมาเร็วๆได้เลยค่ะทั้งหมดเลย
เท
แป้งอันนี้จะทำให้ตัวหน้านิ่มเขาเหนียวขึ้นพอคนเสร็จปุ๊บเราจะเปิดไฟอีกครั้งหนึ่งใช้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็คนให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
เดือดปุ๊บๆแล้วปิดไฟเลยค่ะแล้วก็ใส่เนยลงมาได้เลย
อืม
เดือดปุ๊บๆก็คือตัวแป้งเมื่อกี้สุกค่ะ ได้เทแบบปึ๋งเลยเลยนะ ต้องเร็วๆเพราะว่าหน้านิ่มเขาจะแข็งเร็วค่ะพอคนเข้าเสร็จปุ๊บเราก็จะรีบตักหน้านิ่มเลยไม่งั้นหน้านิ่มจะไม่เรียบ
อืม
เสร็จเรียบร้อยมายกลงจากเตาแล้วเตรียมตัวไปราดเนื้อเค้กกัน
อืมค่ะ
โอเค ตัวหน้านิ่มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เนื้อเค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะให้เห็นว่าเราจะไม่ใส่จนถึงข้างหน้าข้างบนห้ามนูนขึ้นมาไม่งั้นหน้านิ่มเราจะราดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เราจะใส่แค่เมื่อกี้ประมาณสัก1ใน3ของพิมพ์ พอสุกขึ้นมาเขาจะเป็น2ใน3ค่ะ เหลือข้างหน้าไว้แล้วก็ตักหน้านิ่มระหว่างนี้เราจะเมาส์มอยไม่ค่อยได้หน่อย
อืม
เมาส์มอยมากไม่ได้ แล้วก็ตักหน้านิ่มราดเลย เพราะว่าถ้าเราตักราดช้าหน้านิ่มเขาจะไม่เรียบค่ะ
ว้าว
ประมาณ 2ช้อนแล้วก็นิดเดียว
อ๋อ
แทบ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 เนี่ยเขาก็จะเรียบแล้วแต่ถ้าเราทำช้าค่ะ
อ๋อ
ตัวหน้านิ่มเขาก็จะแบบเป็นแบบขรุขระเนาะ เรียบร้อยสวยงามมาก ถ้าเป็นร้านขายปกติอะค่ะ ก็พักให้เย็นแล้วก็ปิดฝาเตรียมขายได้เลยเข้าตู้เย็นไว้
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะเพิ่มความกิ๊บเก๋น่ารักค่ะ เดี๋ยวจะดีมีวาดใช้เป็นวิปครีมเนี่ยแหละ เอามาใส่ถุงบีบวาดข้างหน้า
ค่ะ
อยากจะเขียนเป็นชื่อร้าน อยากจะวาดกระต่ายแมวก็ได้
อืม
หรือว่าใช้เป็น white chocolate ก็ได้ก็แล้วแต่ ตอนนี้ค่ะก็พักเค้กไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาแต่งหน้าแบบเก๋ๆนิดๆกัน ก็เดี๋ยวฝากหยิบให้พี่หนึ่งชิ้นละกันค่ะ
ได้เลยค่ะชิ้นนี้ละกัน
มา อันนี้ก็เป็นวิปปิ้งครีมธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ใส่หัวบีบไว้ตีไว้เรียบร้อยแล้ว ของจะดีเป็นเขียนชื่อตัวเองละกัน
โอ้
มา
ตรงนี้ก็ต้องเป็นแบบ มีความชำนาญนิดนึงนะคะ
นิดนึง
โอ้ยน่ารัก โอ้ย
โอเค น้องแพรอยากลองบ้างไหมคะ
นี่นะคะ จะดีเหรอคะ
<laughs> วาดรูปหัวใจก็ได้นะ วาดรูปหน้ายิ้ม วาดรูปหัวใจอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
หัวใจหน้ายิ้ม
เดี๋ยวแพทจะโชว์ให้ดูค่ะ
หรือว่าเขียนแพรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ก่อนอื่นบีบตรงไหนคะ <laughs> บีบตรงไหนคะ
<laughs> ใช่พี่จาดีก็ลืมสอนเลย นี่ตอนบีบนะคะ บีบปุ๊บแล้วครีมเขาจะออกมาค่ะ เราอย่าให้หัวบีบไปถูกับหน้าเค้กนะคะ ไม่งั้นหน้าเค้กจะเป็นรอย ยกมือสูงขึ้นนิดนึง เหมือนชั่วโมงศิลปะ
ได้ค่ะ ชิวๆค่ะอืม
เราจะแบบสูงขึ้นมานิดนึงโอเค ยกสูงจากหน้าเค้กประมาณสักแบบ2มิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วาดไปเลย
อยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ เหมือนชั่วโมงศิลปะ
อืม
ค่อยๆค่อยๆและโอเค รูปหัวใจรูปหัวใจ ได้
ไม่อยากโชว์เลยนะคะ
นี่ น่ารักมากเลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดเก็บได้เลยอะค่ะ สำหรับถ้าใครอยากจะแบบทำฝากหรือว่าทำขายเนาะ
ค่ะ โอ้ น่าทานมากๆเลยนะคะแบบ
ค่ะ
ทั้งสีทั้งแบบเครื่องที่ใช้เนี่ยดู
<laughs>
ยั่วใจสุดๆแบบน่ากินมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใครได้ชิมนะคะ รับรองติดใจทุกคนเลยค่ะ
โอ
แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะคะ
้
ถ้าแบบนี้ค่ะ เก็บในตู้เย็นได้ประมาณ 3 วันเนื้อเขาจะยังนุ่มฟูอร่อยอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าเก็บไว้ 7 วันเนี่ยก็ยังไม่เสียนะคะ ยังทานได้ แต่ว่าเนื้อเขาอะค่ะจะแน่นขึ้นหนักขึ้น จะไม่อร่อยเท่า
อ๋อค่ะ
3 วันแรกค่ะ
ค่ะยังไงเพื่อนๆนะคะลองไปทำกันดูนะคะแพรรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแต่ตอนเนี้ยขอลองชิมก่อนนะคะแบบอยากกินตั้งนานแล้วค่ะ
ได้เลยได้เลย เลือกเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ เอาชิ้นไหนได้เลยค่ะ มา พี่จะมีช้อนให้ด้วย
เอาชิ้นของตัวเองก็ได้ค่ะอันอื่นไม่น่าไม่อยากกินอ่ะมันสวยอ่ะ
ได้เลยได้เลย ลองตักเนื้อดูค่ะแบบตักลงไปให้ถึงสุดแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย
นะคะ ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ โซอี้นะคะเภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดดิจิทัลนะคะ บรรยายให้กับภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนทั่วประเทศค่ะ เป็นคนแรกของประเทศไทยที่สอบได้ Line Certified Coach ตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็ได้รับรางวัลจากบริษัท Line มาทุกปีเลยนะคะ ปี 2017 โซอี้ได้รับรางวัล Best Coach นะคะ 2018 ได้รับรางวัล Best Performance แล้วก็ 2019 ได้รับรางวัล Best Trainer รวมถึงปี 2020 ยังได้รับเชิญให้เป็น Line Idol ด้วยค่ะ และปีนี้ปี 2021 นะคะ โซอี้ยังได้รับรางวัล Popular Coach เป็นโค้ชที่คนไทยเนี่ยโหวตให้คะแนนสูงสุดนะคะ รวมถึงเป็นบุคคลที่ Facebook อเมริกาคัดเลือกบินมาหานะคะ ถามว่าเขาบินมาหาทำไมนะคะ เพราะโซอี้สวมหมวก 2 ใบค่ะ ใบหนึ่งนะคะ โซอี้เป็นโค้ชที่สอนเรื่อง digital marketing แต่อีกใบหนึ่งเป็นเหมือนทุกๆท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เลยค่ะ เป็นผู้ประกอบการตัวเป็นๆนะคะ ที่เวลาใช้ Facebook แล้วเรารู้ว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ เวลาเล่นแพลตฟอร์ม Facebook หรือเล่นแพลตฟอร์มต่างๆ บนโลกออนไลน์นะคะ และเป็นเจ้าของผลงานหนังสือ Bestseller ถึง 8 เล่มนะคะทำรายการโทรทัศน์ชื่อ The Success ออกอากาศทางช่อง 5 รวมถึงทำรายการที่ชื่อทางลัดดิจิทัลออกอากาศทางช่อง 7 กับ Tero Entertainment ค่ะ และในวันนี้ค่ะ หัวข้อแรกที่โซอี้จะมาพูดถึงนั่นก็คือการตลาดออนไลน์เนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ เราได้ยินคำว่า Digital Disruption มาหลายปีแล้วนะคะว่าโลกเราถูก Digital Disrupt โลกเราถูก Digital Disrupt แต่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ รายได้ยังมีอยู่ ลูกค้าก็ยังเข้ามาอยู่ บางคนก็เริ่มทำละนะคะ แต่ทำยังไม่ได้เต็มที่นะ มี Facebook บ้าง แต่ไม่ได้ทำจริงจัง บางคนก็มี Instagram นะคะ บางคนทำ Line Official Account นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีเว็บไซต์ แต่ทุกอย่างมันยังไม่ได้รันแบบ full capacity นะ ไม่ได้รันเต็มระบบ แต่จนกระทั่งค่ะ โลกเราเนี่ยถูกโควิด disruption จริงๆคำว่า COVID disruption เนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันกับ digital disruption เลยนะคะ เขาทำให้เราเห็นโลกว่าอีก 10 ปีหรือ 20 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แต่มาเกิดให้ดูตรงนี้เลยนะ มาเกิดให้ดูตรงนี้เลย ทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวเลยนะโควิด disrupt เกิดอะไรขึ้นถ้าเห็นได้ชัดเลยสำหรับผู้ประกอบการ จะรู้เลยว่า เฮ้ย ยอดขายของออนไลน์เนี่ย ตลาดออนไลน์มันโตขึ้นแบบ double growth หรือ triple growth เลย ยกตัวอย่างเช่น โซอี้เนี่ยไปคอนโดของเพื่อน โอ้โห นะคะช่วงโควิดโซอี้เห็นกล่องพัสดุไปรษณีย์เต็มใต้ล็อบบี้เลยถามพนักงานว่าแบบว่าเฮ้ยพี่นะถาม reception นะว่าปกติเนี่ยของมาส่งเยอะขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้กี่ชิ้นเขาบอกว่าวันหนึ่งนะคุณโซอี้ประมาณ200กว่าชิ้นนะคะคราวนี้ถามใหม่อีกครั้งหนึ่งบอกว่าอ้าวแล้วก่อนหน้าโควิดล่ะมาส่งกี่ชิ้นนะคะเขาบอกว่าคุณโซอี้ช่วงธรรมดาไม่ได้มีโควิดประมาณ70ชิ้นนี่ก็เห็นภาพเลยส่วนหนึ่งว่าโอ้ตลาดโตขึ้นแบบ double growth triple growth จริงๆนะพอคราวนี้โควิด disrupt เราปรับตัวยังไงรู้เลยว่าคนช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าเฮ้ยมันเกิด new normal พฤติกรรมคนแบบใหม่นะคะแต่มีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากจากมหาวิทยาลัยมหิดลเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยที่ชื่อว่า lazy consumer นะคะตลาดคนขี้เกียจค่ะฟังไม่ผิดซึ่งงานวิจัยเนี่ยโซอี้ได้โพสต์ไปใน Facebook เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโควิดแล้วว่าตลาดคนขี้เกียจมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่าเราถูกเทคโนโลยีรายล้อมแล้วเราขยับตัวน้อยมากเหมือนช่วงโควิดเนี่ยเราประกาศรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เราไม่ได้ออกจากบ้านเราเคลื่อนไหวตัวน้อยลงถูกต้องไหมคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ตลาดคนขี้เกียจคือเซเว่นหน้าปากซอยยังรู้สึกว่าไกลเลยเซเว่นปรับตัวทันทีนะคะซื้อของครบ100 บาทเนี่ยเรียกว่ามีบริการส่งถึงบ้านนะคะคราวนี้พอมันเกิดตลาดคนขี้เกียจขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีกลยุทธ์การปรับตัวยังไงทางมหาวิทยาลัยมหิดลเขาทำ Sloth Strategy ออกมาค่ะ Sloth Strategy เนี่ยนึกถึงตัวสล็อตเนาะที่แบบค่อยๆเดินเดินช้าๆถ้าเกิดใครเคยฟังพี่โน้ตอุดมแต้พานิชนะคะทอก็จะรู้ว่าเป็นตัวที่แบบ เคลื่อนไหวตัวช้ามากจะปีนลงมาจากต้นไม้นี่ใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะปีนขึ้นไปอีกก็ครึ่งวันนะคะเดี๋ยวเอาตัวย่อของสล็อตเนี่ยมาแตกเป็นกลยุทธ์กัน S ตัวแรกนะคะมาจาก Speed ค่ะ กลยุทธ์ของเราจะต้องบริการแบบรวดเร็วทันใจนะคะ L ตัวที่ 2 คือคำว่า lean ค่ะ ทุกอย่างนะคะต้องสั้นกระชับตัดทอน เพราะลูกค้าไม่ชอบอะไรที่เว่นเวอร์เสียเวลานะคะ O ตัวที่ 3 ค่ะมาจาก enjoy enjoy คือธุรกิจของเราจะต้องส่งมอบความสนุกสนานให้กับลูกค้าด้วย ตัว T ค่ะ ตัวนี้สำคัญมาก convenient นะคะ สมัยนี้ลูกค้าต้องการความสะดวกสบายทั้งหมดเลยนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะคือตัว H นะคะมาจาก happy ธุรกิจของเราจะต้องส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าด้วยนะเป็นไงคะ Speed นะคะ Lean Enjoy Convenient แล้วก็ Happy เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูว่า 5 อย่างเนี่ยธุรกิจของเรามีครบหรือเปล่า อย่างโซอี้นะคะโซอี้เป็นอาจารย์สอนเนี่ยโซอี้ก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะ speed ไหมนะคะเราแบบทำทุกอย่างรวดเร็วไหมนะคะหรือว่าเอ้ยบทเรียนของเราสั้นกระชับไม่เยินเยอะหรือเปล่าส่งมอบความสนุกหรือเปล่าหูอยู่นี้เป็นอาจารย์ก็ลำบากนะสอนเนี่ยวิชาการก็ต้องมีความสนุกด้วยนะคะทำให้นักเรียนสะดวกสบายไหมมีการสอนออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะคะแล้วก็สุดท้ายส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าได้หรือเปล่าลองเช็คดูล่าสุดก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันหนึ่งที่คนเล่นกันเยอะมากแล้วก็เติบโตเร็วมากนั่นคือแอปพลิเคชัน TikTok เพราะ TikTok เนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนจะตัดต่อวิดีโอโอ้โหมันดูเป็นเรื่องที่แบบ ยากวุ่นวายแต่ TikTok สามารถทำให้เราเนี่ยตัดต่อวิดีโอได้เร็ว ใช่ไหมคะสั้นกระชับตัดทอนสนุกสะดวกสบายแล้วก็ส่งมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์5ตัวก็เลยเป็นแอปพลิเคชันที่บูมมากๆเติบโตเร็วอย่างมากๆนะคะหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์แล้วไปเช็คดูว่าของเราเนี่ยได้ตอบโจทย์ Slot Strategy หรือเปล่าค่ะ
ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ แพรทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการ DIY Club คลับของคนรักงานสร้างสรรค์แล้ว แพรกับเชฟพี่จดีก็คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
ไปค่ะ
ย โอ้ยกินกันต่อ
เนี่ยชิ้นเนี้ยน่าทานน่าทานเฮ้ยขอแอบถ่ายบ้าง นี่
อืม
ขอตรงหน้าเลยนี่
ตัวช็อกโกแลตข้างหน้าอร่อยมากเลยค่ะ
ฟินเนาะ
เหมาะกับสายช็อกมากๆ
เนาะ
ตัววิปครีมก็คือแบบอร่อยมาก
วาดรูปเล่นวาดรูปเล่นสิวาดรูปเล่นสิ
4 3 2
เบาๆค่ะขอโทษ
ลืม
ลืมว่าสับเฉยๆค่ะโทษค่ะสวัสดีเองค่ะ วิท่ามาได้อยู่ท่าได้อยู่
ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
ท่าได้อยู่ท่าได้อยู่
ปกติก็แบบเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
โอ้ยใช่ไหมเป็นแม่บ้านแม่เรือนขนมเนาะ
<laughs> ทำออกมาแค่ยังไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่
เฮ้ยวันนี้เอากลับไปทำได้เลยค่ะ